เมื่ออยากกินกับข้าวฝีมือตัวเองนะคะ วันนี้ไปตลาดก็เลยซื้อเห็ดฟางแล้วก็เห็ดหูหนูมาค่ะ มาดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกที่เราโขลกลงไป ก็จะมีพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ พริกที่เราใส่วันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันค่ะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่เห็ดที่เราเตรียมลงไปค่ะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้มประมาณสัก 10 นาทีค่ะ จนกว่าเห็ดของเราจะสุก อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ พอรสชาติของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่ผักลงไปนะคะ เราก็จะคนอีกรอบนึง และนี่ก็คือหน้าตาแกงเห็ดฟางของเรานะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือชอบเมนูนี้ทำตามได้เลยค่ะ